โอ้โหเฮ้ยชุดโจรเราก็มีชุดโจรเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมชุดโจรกับชุดโจรใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราเป็นนักโทษใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โหข้างนอกมีข้างในมีสีดำคือสีดำปิดอยู่
ทำไมตังค์เหลือน้อยจังวะปกติตังค์เหลือ1,200อยู่เลย
ไหนเอ็งพาไปดูตัวละครเคอรี่ดิ เคอรี่อะ
แคลลี่ไม่ใช่เคอรี่แคลลี่
แคลลี่ไหนวะ แคลรี่วะที่เอ็งได้มันมา
น่ะ
โอ้แคลรี่แล้วก็ตัวอื่นๆใช่ปะ เพชรกี่อันวะเอ็งบอกมาดิ
3,900
แต่เรามีเพชรเท่าไหร่
ไม่รู้
เฮ้ยนี่เราไงนี่เรานี่เห็นไหมเนี่ย
นี่แหละคือสา นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เพชรเราเหลือศูนย์เพราะคัลลี่ ที่ต้อง ใช้ถึง 3,900
มันไม่เอานะมันมีท่าแมวด้วย เนี่ยเห็นไหม เอ็งมีท่าเอ็งไม่มีแมวใช่ป่ะ
กำลังจะมี อีกไม่ช้า
เฮ้ยเราจะได้ของอันนึงมานะ
ซึ่งโหมดที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ 4v4
อย่าพึ่งนะครับให้ผม
งั้นตัดก่อนดีกว่านี่ทำไมรูป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโตไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตั้งแต่โปรไฟล์ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เป็นเพื่อนเราอีกเลย
มีแค่นี้
เอ็งจะเอาหมดอะไรมิ่ง
ไม่จะเอาหมดเลยมิก
เอาโหมด 4v4 ก็แล้วกันแล้วก็ไปโซนสไตล์
เอาหมด แล้วก็ไปส่ง
โอเค 4v4 4v4 อะไร
โอเคสีอะไร
4v4 เกาะสวรรค์
โอเค แต่เครื่องมันจะค้างนิดนึงนะ
กระตุกเหรอ
ใช่กระตุกนิดนึง
ทำไมเครื่องโตชอบค้างอ่ะ
ไม่รู้ คนอื่นมันชอบว่าเราตลอดเลยมันว่าควยแขก
เข้ามาแล้ว อะไรนะ
ไอพี่ควยแขกมันอะ ไปว่ามันเดี๋ยวมันว่าเราใช่ปะ
ใช่
ไอแม่จะเล่นน้ำอีกแล้วอ่ะไม่ต้องเล่นนะ
ให้แม่มาเล่นตั้งแต่เช้า ปึ๊บปึ๊บ
อยู่ไหนวะ เองก็เล่นตั้งแต่เมื่อเช้าตอนที่ ยายเราหาหมออ่ะ เองอ่ะเชิญเรามาเราเห็นเต็มๆเลยมิ่งเองอ่ะเชิญเรามาไอ้เจ้าโจ impostor เชิญเรามาใช่ไหม
เรามาใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
บอกเรามาดีๆ
บอกเราดีๆ
เครื่องค้างว่ะเฮ้ยทุกคนลอยฟ้าได้เฮ้ยพี่โต
เฮ้ยทุกคนลอยฟ้าได้เฮ้ยพี่ปอ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยทุกคนท่านผู้ชมครับผมเจอโปรครับเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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  เกิดอะไรขึ้น
พี่ตูมา
พี่ตู
ไว้ได้ อีจี
First blood.
ใครก็ได้เข้าไป
โถ่
อีจีซู ชอบจีซูหรือไงเนี่ยทำไม
แต่ว่าอย่าพูดคำหยาบดิเราอ่าน
โอเคท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้มีเด็กอีจีเด็กจีซูมานะครับ
เลยมัน
ไอเด็กจีซู
ไอเด็กจีซูผมฆ่าผมนะครับ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
โถ่
โถ่เอ้ย ไอผู้หญิงเดี๋ยวยิงให้ใจแตกเลย แล้วยิงมันให้ใจแตกเลยใช่ปะเพื่อน
พอเตอร์
พอเตอร์ มานี่ดิ
โอ้ย
โอ้ยโคตรเพื่อน
เจอ
แอบแอบแอบ
ไม่ได้เรา
เราถามจริงๆเถอะทำไมเองถึงเชิญเรามาได้
ไม่รู้อยู่ดีๆเขาไม่เชิญ
ทำไมเพื่อนฉัน
เฮ้ย
โคตร
บาเลตตกแล้ว บาเลตตกแล้ว
โอ้ my god คนยิงเราตลอดเลยว่ะ
อ้าวนั่น
อ้าวนั่น
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่นะ ไม่
Double kill.
ใครชนะ
พวกเรา
พวกเราชนะ มันคือ
ไอคนนี้นี่หว่า
คนนี้หว่า
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไอคนนี้มันพา
ไอคนนี้มันพาเราชนะ
เราต้องตอบ
เราต้องตอบแทนมัน
ด้วยการสังหาร
ไอ้บ้า
ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอเอาไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมจะเอาปืนสองปืนนะครับ
แต่มันไม่ได้แล้ว
แต่มันไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืนคู่ยิงอันเดียวนะครับ
เยอะ
เยอะเยอะสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผม
ท่านผู้ชมครับผมมีปืนสองปืนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยผมจะขอเก็บก่อน
เฮ้ยแป๊บนึง
แป๊บนึงนะ
ปืนชาร์จ
ได้ปืนชาร์จมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ใช่ปืนชาร์จ
ไม่ใช่ปืนชาร์จดิ
ปืน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีคนมาแล้วนะครับ
เริ่มมัน
เริ่มก็จะมาแล้วนะครับ ผมเจอบันไดเดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนนะครับ
ก่อนนะ
เปิดมาอยู่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว เฮ้ยมีคนมาท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับมีคนมาครับ
จริงๆ
จริงๆครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับท่านผู้ชม
นั่นจนได้
จนได้
แล้วดูมันด้วยมันย่อยทำยา
ทำยาอยู่
ต้องแอบข้างหลัง
ไม่นะอย่าทำเพื่อนฉัน
เหลือคนเดียว
อีผู้หญิงบ้า
Double kill.
ด่ามันจะไปเราแพ้กันหมดเลยมันต้องคือผู้หญิงบ้า
กันหมดเลย ผู้หญิงบ้านี่ผู้หญิงบ้า
ฆ่ามาเลย
ฆ่ามาเลยวิ่งถ้าเกิดเห็นมัน
โอเคป่ะ
โอเคป่ะ
ครั้งนี้เราจะเอาปืนลูก
นี่ไอ้นี่เราได้ปืนสกินมาแล้ว
ของพิจารณา
ของพิจารณาเอาไม่ได้แล้ว ขอส่วนเอาชุดเกาะก่อน
ลูกซองมันเหมาแค่เดียว
ครับสวัสดีครับผมคือคนเทพครับ
จ้า
จ้า
ผมมี
มีชุดหลายชุดเลยนะครับคุณผู้ชม
นึงนะครับ นี่เพื่อนผมนะ
ชื่อโตนะคะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
เราเก็บของอยู่
นี่เพื่อนผมนะเพื่อนผม
เดี๋ยวผมขอไปฆ่าคนก่อนนะครับคนมาแล้ว
เพื่อนผมชื่อข้าวหมู
เพื่อนผมตอนนี้มีคนมาแล้วครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดคุณอยากไปไซตามะคุณก็ไปเติมเพลงเยอะๆนะคะ คุณถึงจะได้ไซตามะใช่ปะ
เราเติมเพชรมาแล้ว
เพชรมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเราก็
แล้วค่ะท่านผู้ชม
แล้วเราก็ไปซื้อของ
ไม่ impostor
แล้วเราก็ไปซื้อ
impostor เกิดอะไร
impostor เกิดอะไรขึ้น impostor ไม่
ช่วยช่วย
เดี๋ยวรักษาก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอจี
จีตูอะไรของมันวะ นั่นนั่นจีตูมานั่น
ท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ มีคนมันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับมาแล้ว
นี่ไงครับท่านผู้ชมมันมาแล้ว
เขาหอม
มา
ใครมียาเนี่ยใครมีที่ฉีดยา
ใครมีที่ฉีดยาแตกแตก
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยไม่กระซากโอ้ตายตายเลย
แหลกเลยเราตัดสินแล้วเราต้องตัดสินแล้วว่าใครจะแพ้ใครจะชนะรู้เลย
รู้เลยปริศนาก่อนดีกว่า
ปืนคู่
ปืนคู่
แล้วก็
แล้วก็
ปืนคู่
ปืนคู่เหมือนเดิม
เออที
เออทีนี้ล่ะคู่สองคู่เลยฆ่ามัน
เราโหด
เราโหดมากหยุดก่อน
ได้
ได้
เวลา
คู่เราเอาปืนคู่
เรา
ปืนคู่ปืนคู่
เราจะเอาสไลด์กับปืนอะไร
นี่เรา
นี่เราเก็บของอยู่
สไน เปอร์เอ้ย W
W
S B
ถ้าเกิดมัน
ถ้าเกิดมันเข้ามาเราจะฆ่ามัน
ด้วยปืน
ด้วยปืนคู่เราเอง
ใส่ใจเราไง
ใส่ใจเราไง
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยมีคนมาพี่คือคูมานะคะ
มาเร็วทำไมเราต้องโดนคนแรกตลอด
เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงจีตู
จริงด้วยครับ
จริงๆด้วยครับผู้หญิงจีตูมานะครับ
ทำไมผมต้องโดนคนแรกก่อน
หน้าในผู้หญิงหน้าในผู้หญิง
เพื่อนผมลบแล้ว
แล้วก็มีคน
แล้วก็มีคนมาชุบผมนะครับ
ดูโตก่อน
ดูโตก่อน
นี่คือเพื่อนผมนะเพื่อนผมกำลังอยู่ในบาร์เลยแล้วก็พันยาอยู่แล้วก็ล้มแล้วก็โดนยิงตายไม่นะโตอย่าเพิ่งตาย
ยิงฆ่าเลย
ยิงฆ่าเลย
เพื่อ
เพื่อ
แพ้ครับ
อีกแล้ว
อีกแล้วก่อนนะทำไม
ทำไม
พอผมไม่อ่านคลิปทำไมผม
ทำไมผม
แพ้แต่ทำไมพอไม่อ่าน
พอไม่อ่านคลิปทำไมชนะวะ
ไปเปลี่ยนบท
เปลี่ยนบท
คลิปนี้ก็ขอ
คลิปนี้ก็ขอ
ลาไปก่อนสำหรับการเล่น
การเล่น 4v4
ค
คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะคะ